ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมเสนอคำว่า ปอกมะพร้าวเอาปากกัด ในที่นี้ก็หมายถึงว่าการปอกมะพร้าวนั้น จะต้องใช้มีดจะต้องใช้อุปกรณ์ในการปอกมะพร้าว แต่ถ้า ปอกมะพร้าวเอาปากกัด ก็จะผิดกฎธรรมชาติไป ท่านเปรียบหรือว่าอุปมาเอาไว้ว่าเหมือนกับ คนที่ พร่ำหรือว่าพูดแต่เรื่อง มรรคผลนิพพาน สามารถที่จะประหัตประหารกิเลส เรียกว่ารู้มากในเรื่องของการเข้าถึงพระนิพพาน แต่ในความเป็นจริงแล้วการจะเข้าถึงมรรคผลนิพพานนั้นจะต้องเข้าถึงด้วยการปฏิบัติ ตามทางสาย8ภายใต้ของ อธิศีลสิกขา ฝึกหัดกายวาจาให้อยู่ในระเบียบวินัย อธิจิตตสิกขาฝึกหัดจิตให้เป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลา อธิปัญญาสิกขา รู้ จากฝึกหัดรู้จากกฎธรรมชาติว่ามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนั่นเอง ฉะนั้นการจะถึงมรรคผลนิพพานจะต้องลงมือปฏิบัติไม่ใช่ใช้ปากพูดถึงนิพพาน อาตมาภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จะมีความสุขมีความเจริญโดยทั่วหน้ากันเทินเจริญพร